ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ ທຸກຄົน ມາພົບມາພໍ້ກັບสาวลาวເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ພໍ່แม่พี่น้องและ FC ทุกๆคนเนาะ มาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮามายืนกินอยู่บ้านนาหว้าพี่น้อง เฮามาหยังบ้านนาหว้าแม่แล
มาส่องมังหลาน
<laughs> มาส่องหลานเฮาสิมาแอ่วผู้บ่าวเฮาสิมาแอ่วผู้บ่าว
<laughs> สบายดีพี่น้อง สบายดี
ผู้ไทย <laughs> ผู้ไทย
มาจอบมังหลาน
มาจอบเบิ่งหลานพี่น้อง
ลูกไอ้เลื่อนหลานไอ้เลื่อนเนาะ
หลานไอ้เลื่อน หลานไอ้ใหญ่เฮา แล้วก็ลูกนางสอย ດຽວນີ້ພວກເພິ່ນກຳລັງເລີກໂຮງຮຽນເນາະ ເຮົາຫາກໍມາຮອດເຮືອນເພິ່ນ
อันนั้นบ่
ເຮົາຍັງຢູ່ໂຮງຮຽນອັນນັ້ນ ບ້ານນາຫວ້າ ບ້ານນາຫວ້າໃຫຍ່ຢູ່ບໍ່
บ่จักแน่เนาะบ่เคยมา
<laughs> สาวลาวก็บ่ได้มาคือกัน สาวลาวก็บ่ได้ ເພາະວ່າເຮົາຍັງຢູ່ ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ຈັກເນາະວ່າຊອກຊອຍໃດບ້ານນາຫວ້າ ເພາະວ່າເຮົາກໍຈື່ແຕ່ວ່າເຮືອນຫຼານເຮົາຢູ່ໃນນີ້ <laughs> ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເຄີຍໄປເຮືອນຜູ້ອື່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາກໍ
เคยมา ใช้นางแพ้ได้นางอีนุชแต่มันมาเลิกแล้วบ่โรงเรียน มันทันละเลิกบ่
ຍັງທັນໄດ້ເລີກເພິ່ນວ່າ ຍັງທັນໄດ້ເລີກໂຮງຮຽນພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວ ເຮົາ
หามันก่อนสักหน่อย
ຖ້າ ກ່ອນ ເຮົາຖ້າກ່ອນ ເພາະວ່າເຮົາໂດນໆເຮົາຈັ່ງຊິໄດ້ມາເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນຢູ່ບ້ານນາຫວ້າເດ້ ເຮົາກໍຊິມາຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວ ຕັ້ງແຕ່ພຸ້ນແຫຼະ ຕັ້ງແຕ່ລຸງເລື່ອນ ເສຍ
นี่แหละ มันมาเบิ่ง
ບໍ່ໄດ້ມາຈອບຫຼານຈັກເທື່ອເນາະ ເພາະວ່າລຸງເລື່ອນເສຍກໍ ລຸງເລື່ອນເສຍຕັ້ງແຕ່ເດືອນ 7 ເດ້ເນາະ ຕັ້ງແຕ່ເດືອນ 7 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວນີ້ກໍເດືອນອີ່ຫຍັງ ເດືອນມັງກອນ ເດືອນກຸມພາແຫຼະ
เดือนสอง
ຕອນລຸງເລື່ອນເສຍນະກໍເດືອນກໍລະກະດາເນາະ ແຕ່ດຽວນີ້ກໍເດືອນ 2 ເດືອນກຸມພາແລ້ວ ດຽວເຮົາຖ້າຫຼານເຮົາມາກ່ອນ ເພາະວ່າເພິ່ນຢູ່ນຳຍ່າເພິ່ນ ເພິ່ນຢູ່ນຳຍ່າ ຍ່າອັນນັ້ນ ຍ່າແມ່ຂອງພໍ່ເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນຢູ່ พ่อเพิ่นก็เสียแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อก็เสียแล้ว อยู่นำย่าแม่ก็ทำงานอยู่กรุงเทพ แต่พ่อนางแพน่ะก็เสียแหละ ตอนเพิ่นไปทำงานอยู่โคราช เลยอิหยังไหลตายไหลตายแหละเนาะจังเออนอนอยู่ก็ตายก็ฮ้องก็ว่าไหลตายแต่ว่า เพราะว่าแล้วมาอยู่นำย่าเนาะบ้านนี้แม่มี
ตะกี้อยู่น้ำลุงลุงน่ะเสียแหละ
<coughs> อยู่ตะกี้อยู่นำลุงเลื่อน ลุงเลื่อนเสียบาดนี้พี่น้องเอ้ยลุงเลื่อนเสียแล้วก็มาอยู่นำย่าบาดนี้ มาอยู่นำย่าของพ่อแต่พ่อน่ะเสียก่อนลุงเลื่อนพ่อน่ะพ่อนางแพน่ะเสียก่อนลุงเลื่อน
พอ
เสียอีกเพราะว่าเพิ่นไปเสียอยู่โคราชเนาะไปทำงาน
บางนี่ทางมันหลายจัง
เป็นอันนั้นเป็นผู้รีดนมงัวหั้นนะพี่น้องไปทำงานรีดนมงัวเล่นไปไหลตายอยู่หัวอยู่สวนเลยแล้วก็บัดนี้แม่เพิ่นก็ไปทำการทำงานอยู่กรุงเทพแล้วก็ปะลูกอยู่นำพ่อใหญ่เลื่อนพ่อใหญ่เลื่อนก็มาเสียอีกแล้วก็มาอยู่นำย่าบัดนี้ก็อยู่บ้านนาหวาเนาะเดี๋ยวเรารอท่าหลานเรามาก่อนยังทันละเลิกโรงเรียนเขาเจ้าว่า
ยามเลย
ย่างมา ย่างมาเสื้อแดงๆหั่นแหละพี่น้องเอ้ยหาก็เลิกโรงเรียนบ่
เอาพี่
อยู่ห้องใดป.4
อาชีเอ้ยกอดไหมคะอ๋อ
<laughs>
กอดมีหน่อยดูกอดไม่เท่าหน่อยเลยดูอ่ะกอดไม่เท่าหน่อยกัน
โอ้ย <laughs> เออมีอะอ่ะกอดน้องไหมโอ้ยมีกอดบัดอยากหาย <laughs> มีกอดบัดอยากหาย
มามากินข้าวเหนียวกินข้าวเช้ากับหยังกินทอดไข่ยังอย่าไปซื้อเบิดมือเดียวเด้อลูก
เก็บเมียนเด้อยินบ่
โดยถามกันนะ
ถ่ายรูปก็ ยาเล่ดูค่ะ
ไม่ถาม
<coughs> เออ
มีมาได้ไหมมาถ่าย
แม่เล่ไปนี่แม่ลูก ไปนี่แม่
เออ ได้นังอันนะมีมันจะขาย
โอ้ย
เห็นอยู่ไม่ใช่ภาษาไวเห็นอยู่เห็นภาษาไวอยู่
สบายดีป่ะเฒ่าเนี่ยติ
ไม่ใช่ไม่ได้ภาษาได้ไหมโอ้
ไอ้กองโทรมาเล่นน้ำโยลูกจ่อยเด้ไม่ได้โทรบ่มีโทรศัพท์บ่
ย เธอ เป็น เป็นผู้ไทยแล้ว
ฮะไออยู่
มีเฮาบ่จักนี่ฮะบ่
เป็นผู้สาวผู้ไทย ເປັນພີເລີພີເລບໍ
ຂຶ້ນໄປຫຼິ້ນນຳແມ່ເຖົ້າບໍ່ ໄປບໍ່ຮອດ ເອີ
ໄປບໍ່ຮອດແລ້ວ
ຍັງນ້ອຍ ໃຫຍ່ຈັ່ງໄປລູກ
ໃຫຍ່ຈັ່ງໄປ ເປັນສາວຈັ່ງໄປ
ສາວຂຶ້ນຮອດຊິມາຫາດອກ ໄປສວນຢູ່ບໍ່? ຫຶ?
ຢູ່ກັບໃຜນາງ? ຮະ?
ຫຶ?
ຢູ່ກັບນາຍ.
ນີ້ເພິ່ນນີ້ ໂທຫາແມ່ເຖົ້າອອງບໍ່?
ນາຍໄປໃສດຽວນີ້?
ນາຍໄປລວມດອກໄມ້.
ລົດແມ່ມີ
ລົດມາລູກ ລົດມາ ລົດ
ລົດແມ່ ລົດວີໂກ້ເຂົາເຈົ້າມານີ້. ລົ້ມຢູ່ດອກ
ລົ້ມແລ້ວວະ.
ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງມື້ເຊົ້ານີ້ນາງ?
ທອດໄຂ່
ກັບທອດໄຂ່.
ເອີ ຜົມກໍຍາວແລ້ວເດ້ນີ້. ຜົມດົກໆ ຈ້ະ
ຜົມດົກຫັ້ນນະ.
ບໍ່ ຫຶ ແລ້ວແລ້ວບຸນມັນນະຫວາ? ຫຶ ແລ້ວແລ້ວບໍ່? ຫຶ
ຍັງທັນລະບຸນຊ້ຳ ວ່າອີນາງ ຍັງທັນລະບຸນຊ້ຳ ຢູ່
ແຕ່ບຸນໄດ້ຈ້ະ
ມາຢູ່ພີ້ ຊິເມືອກໍເມືອບໍ່ໄດ້ ຍັງນ້ອຍ.
<laughs>
<laughs> ມັນຊິຊ່ອຍມາ ຈັ່ງໃຫ້ມັນພາເມືອ ຍິນບໍ່? ມັນມາ ຍັງບໍ່ມາດອກ ມັນໂຄວິດເນາະອີນາງ ຍັງມາບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໂທຫາດູ
ປ້າເຊີຍເດ້
ມີແຕ່
ປ້າເຊີຍ ປ້າເຊີຍ ຊ່ອຍ ສຸໂທ ສຸໂທມາຫາລູກແດ່ເດີ ນີ້ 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 ອາລົງມາຫຼິ້ນນຳນາງແພນີ້ ໂທມາຫາລູກແດ່ເດີ.
ໂທລະສັບເຈົ້າກໍມີບໍ່? ເອີ ເອົາໄວ້ຫຼັງໂທລະສັບເດີ ຍິນໄໝ?
ຢ່າຊື້ມື້ດຽວເດີລູກເດີ.
ຢ່າຊື້ມື້ດຽວ ມັນເບິດນະ. ແມ່ເຖົ້າໄປບ້ານນາຫີນເດີ. ເອີ ເມືອບໍ່ຮອດ ເມືອບໍ່ຮອດບ້ານນາໂມງ.
ເມືອບໍ່ຮອດ.
ຢ່າເມືອເດີ ຢ້ານນຳທາງເດີ ໃຫຍ່
ເມືອ ຊິເມືອແນວໃດນ້ອຍໆນີ້ ພໍດີເຂົາຫຍັບ ຈັບຍັດເຂົ້າກະສອບ
ເຂົາຈະໃສ່ກະສອບໄປ.
ເອີ
ຂາຍຖິ້ມ
ແລ້ວເບິ່ງຫົນທາງກະ ຄັນເມືອ ເອີ ຄັນເມືອທາງບ້ານນາໜອງຜືນັ້ນ ຊິບໍ່ເປັນຕາຢ້ານສ່ຳເມືອທາງນາຫ້ວຍປັງ ທາງເມືອທາງອັນເນີ້ຍ ບ້ານນາໜອງຜື ແລ້ວກໍເຂົ້າບ້ານນາຄຳນະ ມັນຊິບໍ່
ເປັນຫຍັງອັນນັ້ນເບິ່ງຫາ
ມັນຊິບໍ່ເປັນຕາຢ້ານສ່ຳໄປທາງພຸ້ນເນາະ.
ຂຽນມິກຖືກມື. ເບິ່ງເບື້ອງນີ້ ໂອ້ຍ.
ເພາະວ່າເພິ່ນພາແຕ່ລຸງເລື່ອນເສຍ ກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນໄປ
มี
ຈອບແມ່ເຖົ້າ.
มีค่ะ
ມີບັດມາເຫັນນ້ອງບັດໄຫ້ ໂອ້ຍ.
น้องหวีมา
ນ້ອງວີບໍ່ໄດ້ມາເລີຍ.
เออ น้องหวีก็ว่าสิมา เพิ่นบ่มาซะ แถวมาเพิ่นบ่มา เพิ่นว่าเด็กน้อยจั่งไปผู้เดียวเพิ่นว่า ให้เอื้อยภูมา เพิ่นเลยย่า น้องภูมาเพิ่นบ่มานำ
ໃນໃສນາງນອນໂຕໃດລູກ?
นอนเฮือนโตใดลูก เออ อีนายก็นอนนำกันฮะ เออ ได้ไหมเด้ ได้ไหมไปทำงานเลย ได้ไหมอยู่เฮือนหั่น เออ
ໄອ້ໄມ້ຢູ່ໃນເຮືອນນັ້ນນະ.
อยู่ไทยอันนี้ เขาอีนูดบ้านอันนี้
เอิ้น ฮะ?
เขาเอิ้นหมอน่ะอีนูด
ອີນູດບໍ່?
เออ เอาไว้นะแม่ลูก ของเจ้านี่
ເອົາເກັບມ້ຽນລູກ.
ໃຊ້ກະເປົາ ເອົາບໍ່ ใช้โทรศัพท์เจ้า อยู่เฮือนพุ้น ป้า ปึ้มคือถือหลายแท้ หนักนะเฮ้ย
ຫ້ອງ ປ.4 ເຮີ້ຍ.
ຫ້ອງ ປ.4 ປີໜ້າກໍຫ້ອງ ປ.5 ແຫຼະ. ອີມີກໍຫ້ອງ ປ.3 ມາໄດ້ນະ ນີ້.
<laughs> ອີມີກໍເຂົ້າຫ້ອງ ປ.3 ເລີຍ ປ.3 ຂີ້ໝູໄຫຼ. <laughs> ບໍ່ມີ ປ.3 ขี้หมูไหล คนอะไรบ่ได้หนังสือ <laughs> ໄດ້ໜັງສືຢູ່ບໍ່ແພ? ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ຢູ່ດອກ. ບໍ່ໄດ້ຢູ່ແຕ່ເກົ່າ. ຫຼິ້ນໂທລະສັບຫຼາຍເດີ້ ອ່ານໜັງສືດູ ອີດຳເອີຍ.
ວ່າແຕ່ລຸງເລື່ອນເສຍເອີຍ ກໍເຫັນແຕ່ພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່
ດຳປຶດ.
ຕອນແຈກກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນແມ່ນບໍ່?
ไม่ใช่นะ เขามีอะไรให้ขึ้นนะ
เขาไม่ให้ขึ้นนำก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องขึ้น ດຽວບັດໃຫຍ່ກໍຈັ່ງຂຶ້ນ. ດຽວອ້າຍກອງມາຢູ່ ອ້າຍກອງມາຢູ່ບ້ານນ້ອຍ ຈັ່ງໄປຢູ່ນຳອ້າຍກອງ.
จม
ຈັກອ້າຍກອງກໍຈັກຍາມໃດດອກເບີ ອ້າຍກອງກໍເນາະ.
ອ້າຍກອງກັບພີ່ນາງວ່າງກໍໄປກຸງເທບແລ້ວ.
ເຂົາມາບອກຢູ່ບໍ່ ມື້ເຂົາໄປກຸງເທບນະອີນາງ? ເຂົາໂທເອົາບໍ່? ເຂົາໂທບອກ <laughs> ເຂົາໂທບອກເອົາ.
ໂທບອກເພິ່ນ.
ເຂົາໂທບອກເອົາ ໄປກຸງເທບກໍວ່າ
ໂທໄປຫາແມ່ອອງຢູ່ລະວະ?
ເມື່ອໄປ
ເລີຍໂທດຽວນີ້.
ຮູ້ຈັກເບີແມ່ເຖົ້າພອງຕິ?
ເບີແມ່ເຖົ້າອອງຮູ້ຈັກຢູ່ ບໍ່ຈັກຈ້ະ.
ນີ້ໃຊ້ເຟສໂຕນະ
ເຟສໂຕຊື່ແນວໃດ?
น้องแพรว่าวงวิจิตร
ตัวไทยบ่อีนางคือตัวลาว
แพรว่าวงวิจิตร
เอามาพี่แม่สาวสิเบิ่ง
ไปถามเบิ่งดู
เพิ่นไปเอาสงสัยอยู่เฮือน อะ ไป
มีหมันสนเสียหน่อยบ่
ไม่แล้วบ่เปิดให้บ่
เออไม่ใช่ฮะคือดำค่ะ
มันช่องขีดมันใส่งาน
โอเคเออบ่จ้า
บ่ได้ใส่
บ่ใช่กระช่างมันดอก
เบิ่งเบิ่ง
ถ่ายอยู่
ไหนให้เบิ่ง เห็นอยู่บ่ แปลว่าวงวิจิตรโอ้ย
บ่เห็นแล้วตัวน้อยๆ มันบ่มีรูปหน้าปก
มา อันนี้
ถ่ายมันดูค่ะถ่ายรูปมันลง หน้าปกมันน่ะ
ได้อยู่บ่ลูก มันบ่มีอังกฤษมันบ่มี มันบ่มีตัวภาษาอังกฤษโอ้เป็นเพื่อนกับไอ้กองอยู่บ่ เนี่ยนี่เดี๋ยวเฮาเขาไปเอาน้ำกองก็ได้ เนี่ย ของไอ้กองมันจะมี
อืม
เออเป็นเพื่อนกับไอ้กองมันอยู่ โหมดใช้งานฟรีมันน่ะ
มันบ่มีเงินค่ะแน่นะ
<laughs> มันบ่มีเน็ต นะ <coughs> มันบ่มีเน็ต เดี๋ยวจื้ออยู่ดอกแค่ว่าวงวิจิตร เดี๋ยวลำหญ้าเด้อหญ้า
แม่เฒ่าก็ว่าแน่ ลงเงินเลย มันบ่แม่นลูกกองได้นี่ลูกอีชอย
แม่เฒ่า เออ ลูกอีซอย <coughs> ของแม่เฒ่าเบิ่ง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 ต้องของแม่เฒ่านี่เบิ่งเบิ่งเฮาสิขอเป็นเพื่อน มา
ขอรู้แหล้ว
ไหวโทรศัพท์อยู่นำเจ้า <laughs> เงินเฮาไม่หลายดอก เดี๋ยวเงินให้หลานสาว เงินให้หลานสาวก่อน ซื้อบัตรกินไปบัตรไปโรงเรียน <coughs> ไปเฒ่าสิเมื่อเลยเด้อบ้าน ฝากเบิ่งช่วยด้วยค่ะ มันสิเบิ่งอยู่ค่ะมันสิเบิ่งคลิปแม่เฒ่าอยู่
ผากความคิดฮอดหาเขาดู
ฝากความคิดฮอดหามันเนาะ
<laughs>
ซอยได้เบิ่งคลิปนี้เลยโทรมาหาน้องแพรด่วนน้องแพรคิดฮอด แล้วกันไอ้กองนำ
อืม บ่มีคนโทรมามันว่า
บ่มีไผโทรมาเล่นนำเลย ปล่อยให้ลูกหลานเงียบเหงากองเด้อ
<laughs> เมาแต่บายแต่นมงัวนี่
<laughs>
ไอ้กองนี่เนาะ
บาย บายนุ่งงัวจนลืมลูกลืมหลานบ่นาง
เออ
ยังไปหากินข้าวไปโรงเรียนตอนแรกอยู่บ่ ไปหันจ้ะแม่เฒ่าสิเมื่อเลยเด้อ
ถามเมื่อกันเด้อล่ะ
อยู่ดีมีแห้งเด้อ มีแห้งเจ้าของ
อืม
พันเห็นพ่อใหญ่เลื่อนอยู่บ่
<laughs> หวาน เพื่อลาสิมาเทื่อหนึ่งไอ้เลื่อนค่ะ
เผื่อลาสิมาเทื่อหนึ่งละ
อืม
เผื่อสิได้มาคือว่าแหละ
อืม
เขาบอกมาดอก
เสียงละ
อยู่ในใจเสมอเนาะนางเนาะ
<laughs>
ไปเมื่อหากินข้าวไปบ้านนี้แม่เฒ่าสิเมื่อเลยเด้อ
ถามเมื่อเด้อล่ะเด้อ
มากอด
โอ้ยมีนี่เล่นโต
โอ้ย กอดนะแม่อยากหายโอ้ย คนนี่กะ มีผู้อย่ามีแต่อยากหาย
มีอะเล่นโต
เมื่อละเด้อบอกน้องนะแม่
ว่ากันบอกว่าโอ้ยแล้วแล้ว
บอกมี กินฮอดแท้บ่ กินฮอดแท้บ่
อะไรเฉียวกัน
มันบ่ได้ตีกันบ่
อืม
ฮะ มันบ่ได้ตีกัน บ่ได้ไปหาควายจุจีน้ำกัน
อืม
บัดปิดเทอมปิดเทอมหม่องไหนนี่จักมื้อ
อืม
บ่ ฮะ
ลายมือ
จักมื้อ หลายมื้อ
บ่แล้วบ่ให้อะ
ไม่เฒ่าก็บ่ได้ไม่เฒ่าก็บ่ฮู้จัก
บ่ให้อ้ายพาไปเล่น
นั่นน่ะปิดเทอมยังว่าไปหลิน เมื่อนอน อยู่บ้านนามุง เมื่อหลิน
ไปเขาก็บ่อันนั้นเขาก็บ่ให้นอนเฮิงแล้วเขาพาไปเขาไปมื้อเดียว
เขาพามาบ่นะ
อืม ไป
เขาพามา ให้เฒ่าเมื่อก่อนเด้อลูก
เฮาก็สิได้เมื่อแหละเมื่อเด้อล่ะเด้อ
อยู่ดีมีแห้ง
เอา เอาแม่ฟอง